เอาเลยครับ สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ อยู่กับผมนะครับ Ringingz นะฮะ วันนี้เราอยู่เกม Mount & Blade Warband Mod อะไรวะ <laughs> Storm of the Three Kingdoms นี่ครับ มาเรามาเริ่มกันดีกว่าครับผม หรือ mod 3ก๊กเองก็ล่าสุดนะครับที่เราไป ยึดที่เมืองนี้มา นี่เลยไอเมืองนี่ครับ หยาจินโคนะฮะที่เราไปยึดมาได้นะครับ และตอนนี้ที่เรามา ไว้พัดนี้เนี่ย คือเราจะไปยึดไดจุนกัน แล้วก็มายึดไทซานนะครับ ตอนนี้เสียงเพลงโคตรลั่นเลยครับ ที่เราจะไปยึดกันนะครับ ภายในวันนี้นะครับ part นี้เราจะยึดให้ได้นะครับ โอเคมาดูกันว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะทำได้หรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมขอไปเอาทหารเพิ่มเติมที่จินโซก่อนนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้หลังไมค์มาแป๊บหนึ่งเพื่อเอาทหารไปเปลี่ยนนะครับผม ไปหาสู้กับโจรมานิดหน่อยนะครับ ก็มา เริ่มมาดีกว่าครับผม ตอนนี้เดี๋ยวเราไป ที่ไดจุนก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะหาอาสาสมัครร่วมไปด้วยนะครับผม เพราะว่าไดจุนนี่ผมคิดว่าน่าจะเป็น ทหารที่มีแข็งแกร่งความแข็งแกร่งพอสมควรเหมือนกันนะฮะ เอาเหอเป่ยมาดีกว่านะครับ แล้วก็เอาไฮเดเบดมานะครับผม Horseman แล้วก็ Infantry เหรอเว่ย Infantry นะใช่ไหมจึ๊บ27 คนงั้นจัดเลยครับผมไม่มีหน้าไม้นะฮะ งั้นเลยหน้าไม้ผมมีอยู่ภายในตัวประมาณ30 คนมั้งครับ ถือว่าได้จุนจะโดนโจมตีนะครับ เอ้ยมีเอาหวงเย่อิงไปโจมตีอยู่นี่ว่าครับผมนะฮะ เดี๋ยวเราไปช่วยหวงเย่อินในการโจมตีดีกว่านะครับเอ้ยซานแดงเกตนี่โดน เหอเป่ยยึดไปแล้วอ่ะโอ้โห นะฮะเป็นแคว้นที่น่ากลัวเหมือนกันนะครับ แคว้นนี้นี่ น่ากลัวน่ากลัวอยู่นะครับภรรยาของผมเองตอนนี้พี่แกก็ไม่รู้ไปอยู่ไหนแล้วนะครับ เล่าเปียวกับเหอเป่ยเองก็รบกันอยู่นะฮะโอ้โหสงครามนี่ หลายจุดมากนะครับ ส่วนใหญ่เหอเป่ยเนี่ยมันจะไปอยู่กับไอ้นี่เอ้ยไดจุนถูกยึดแล้วครับผม นี่ฮะไดจุนโดนยึดแล้วโอ้โห งั้นพันนี้เราง่ายครับผมกุนอูบอกว่าเรามาฉลองในการยึดเหอเป่ยกันเถอะฉันจะจัดปาร์ตี้ขึ้นที่เปงเชียงโกนะ กุนอูนี่ครับผมแม่ทัพกุนอูนี่เสียงไข่ ภรรยาเราแสดงว่าท่านแม่ทัพกุนอูเนี่ย สั่งคำสั่ง จริงๆที่มันให้ผมไปจอยในพัทยาแต่ผมไม่ได้ไปนะฮะ งั้นไปเดี๋ยวฝากเสียงไข่เราไป ช่วยอวยพรแล้วกันนะครับ yes ว่าไงที่รัก <laughs> คิดยังไงกับไดจุนเหรอ ฉัน support เพื่อนของฉันน่ะ จกหยงเหรอ ได้จกหยงใช่ไหมโอเคแต่ฉัน support เขาเหมือนกันนะ support จกหยงเหมือนกันให้ผมนะ โอเค เดี๋ยวเราไปที่เมืองในเมื่อมันจัดปาร์ตี้เดี๋ยวผมจะไม่ไปนะเดี๋ยวผมจะไปที่ไทซานดีกว่าเฮ้ยแต่ถ้าเราไปเนี่ยเราก็จะได้ค่าความสัมพันธ์ของแต่ละคนเพิ่มขึ้นนะครับ แต่แม่ทัพส่วนใหญ่ก็ไม่ได้ไปที่เปงเชียงโกนะ มีแต่กวนอูมุ่งหน้ากลับเมืองตัวเองอย่างเดียวเลยครับ เวลากวนอูมันจัดปาร์ตี้เนี่ยมันจัดบ่อยมากกวนอูจัดปาร์ตี้บ่อยมากครับผม โอเคเดี๋ยวเราจะกลับเมืองของเราก่อนนะครับที่ด่านจินโซนะครับแล้วก็จะวิ่งเข้าไปที่ด่านไทซานเลยนะครับผมในรอบนี้นี่เราจะต้องบุกยึดด่านไทซานให้ได้นะฮะ โอเคจินโซอะไรนี่มีทหารอยู่200นะครับเป็นทหารที่เป็นทหารอาสาสมัครแล้วก็เป็นทหารที่โดนเกณฑ์ออกมาธรรมดาครับผมนะฮะมันยังไม่ใช่ทหารระดับเทพเท่าไหร่นะครับเพราะว่าส่วนใหญ่แล้วยังไม่มีประสบการณ์เท่าไหร่ทหารที่มีประสบการณ์ส่วนใหญ่จะตายไปในช่วงต้นๆของสงครามแล้วนะครับผม สงคราม 3ก๊กยังอีกไกลนะฮะแคว้นเล่าปี่เองก็ที่จริงแล้วเราเคยเจอศึกจากหลายด้านมากนะฮะแต่ตอนนี้เหลือแค่ด้านเดียวแล้วก็คือนี่ครับผมนะฮะเสเหลียงนั่นเอง เราก็ต้องช่วยเขาโจมตีตอนนี้มืดแล้วนะครับผมเดี๋ยวเราจะออกโจมตีกันในรุ่งเช้าแล้วกันนะฮะทหารจากด่านไทซันมีเยอะมากเลยครับผม จากที่เราไป ดูมาสักแป๊บหนึ่งนะครับนี่จะเห็นว่าค่า training ผมนี่ขึ้นเลยนะฮะโคตรเยอะเลยเพราะว่าแม่ทัพส่วนใหญ่เริ่มผมไป up level ให้มันมาแล้วนะฮะก็คือผมเอาแม่ทัพในกองมาให้เฉยอ่ะไม่ได้ up อะไรให้มันพอไป up มาก็เริ่มดีขึ้นนะครับ อันนี้โอ้โหเคเฉลยอย่างเยอะ ถ้าตีได้นี่ทหารเราจะพอว่าต้องลองงี้ต้องลองละ ตีด่านชั่วโมงในการตี126ชั่วโมง ทหาร400ครับผมเรา127นะฮะ แต่ส่วนใหญ่ของเราแล้วเป็นทหารที่มีประสบการณ์นะครับเพราะว่าผมรักษาทหารได้เยอะอยู่นะอ้าวมีคนมาช่วยเรานี่หว่าอ้าวไม่ใช่ไปไหนแล้ว <laughs> โอ้โหนึกว่าจะดีใจมาช่วยเรานะครับ เราจะโจมตีได้หรือเปล่านะครับ126ชั่วโมงด้วยกันนะฮะผมยังไม่อยากออกนะครับจริงๆผมอยากชวนไอ้คนเมื่อกี้เหมือนกันนะครับเพราะรู้สึกว่ามันจะว่างงานนะฮะ เอาละมาป้วนเปี้ยนในแถวกูดิเร็ว ซานเกตนะครับแม่ทัพจูโร่นี่ไม่รู้ไปไหนแล้วนะครับในตอนนี้นะครับผมต้องบอกว่าตัวผมเนี่ยแม่ทัพหยางตัวผมเนี่ยไม่ค่อยถูกกับไอ อะไรนะเล่าปีเตียวหุย เล่าปีไอ ไม่ค่อยถูกกับเตียวหุยนะครับเพราะว่า คือไอช่วงแรกๆที่ผมมาอยู่กับไอ แคว้นของเล่าปี่ใหม่ๆเนี่ย ผม ไม่ค่อยเข้าร่วมสงครามแล้วก็หนีทัพบ่อยๆ <laughs> มันก็เลยไม่ค่อยชอบผมนะครับ อ้าวหิวเหรอโอเค รู้แล้วว่าหิวอ่ะแต่กองทัพก็ต้องโจมตีอ่ะเขาไม่อยากพักเวลาในการโจมบุกตอนเนี้ย อาหารเรามีน้อยมากนะครับผมในตอนนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะต้องไปเนี่ยต้องโจมตีที่นี่ให้ได้สักพักหนึ่งเดี๋ยวทหารผมจะหนีทัพนะครับในงานหนีไปแล้วครับผมนะฮะ โอ้ จะไหวไหมเนี่ยทหาร400ด้วยเดประเด็น หนี ได้หรือยัง ไม่ได้ว่ะเราจะคอให้คอมมานเดอร์มาช่วยดีหรือเปล่า ควบคุมการโจมตีด้วยตัวเองข้าเองแล้วกันนะ ผมว่าเรา ต้องบุกเองดีครับ มัน เอาไงดีนี่ผมจะให้ใครคุมในการโจมตีดีนะครับ เอ้ยไม่เอาดีกว่าผมว่าเราถอนการโจมตีดีกว่าเพราะว่าอาหารไม่มีและทหารมันไม่สู้อ่ะ ต้องพักรบก่อนแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวค่อยมาใหม่เราเสบียงอาหารไม่พอนะครับกำลังใจมันจะไม่มีในการรบมากกว่านะฮะ อ่ะ โอเค เอาอาหารต่อดีกว่าเพราะว่าผมกลัวทหารผมหนีทัพมากจะเห็นว่าอาหารผมหมดเลยนะฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปเตรียมเสบียงอาหารมาให้พร้อมๆก่อนละกันค่อยว่ากันใหม่ ก็ต้องพักรบในการโจมตีก่อนแป๊บหนึ่งนะครับ ที่ด่านจูทีไม่มีอะไรนะครับฮงหนองก็ไม่มีอะไรไปลู่หยางดีกว่า ไปลู่หยางดีกว่านะครับลู่หยางน่าจะมีอาหารให้เราเยอะนะครับผมว่า ถ้าไม่เข้าแต่เดี๋ยวถ้าเข้าลู่หยางเสร็จเดี๋ยวผมจะไปที่วันชาง นั่นทหารหนีทัพกันใหญ่เลยครับโอ้โหทหารเก่งๆหนีออกไปหมดเลยอะ อาหารเราไม่พอเลี้ยงกองทัพครับผม นะฮะ ปาร์ตี้กำลังใจปาร์ตี้ไม่พอแล้วอะ ไปที่วันชางเมืองของเราก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเข้าสู่ช้างด้วยละกัน นะฮะ โอ้โหภารกิจเราจะล้มเหลวไหมเนี่ยวันนี้ เอาวะเอาวะ ตรงนี้ไม่มีอะไรด่านเราเองนะครับ เดินทางตอนคืนก็เดินช้าหน่อยนะฮะ ทหารหนีทัพครับผมนะฮะส่วนใหญ่ จะเป็นไฮเลตเบสนะครับแต่อย่าให้ทหารแคว้นเราอะไรที่มันไม่ค่อยที่มันไม่ใช่แคว้นเรามันจะหนีทัพบ่อยมากนะครับผมทหารของเรายังไม่ค่อยหนีเลยเมื่อกี้ผมเห็นอยู่ นี่เมืองเรานะครับมีทหารอยู่เยอะอยู่นะฮะ เอาละเอาถ้าอาหารมาเยอะๆหน่อยอาหารหายากมากครับผมเพราะว่ามันอยู่ในช่วงของสงครามนะฮะมันก็เลยหายากนั่นเอง เพราะว่าทุกคนต้องแย่งชิงอาหารเยอะมากนะฮะจริงๆรูหนานเนี่ยเคยเป็นของเรามาก่อนนะครับสักพักหนึ่งก็โดนเราทำสงครามกับไอ้ทางเหอเป่ยมาแป๊บหนึ่งนะครับแล้วทีนี้ผมไม่ได้เป็นคนปกครองเมืองเหอเป่ยเราก็เลยหย่าสงครามกับเหอเป่ยไปพอหย่าสงครามกับเหอเป่ยไปปุ๊บเราเปียวก็เสียบแทนเลยครับผม เราเปียวก็รู้หนานนี่ผัดมือมาหลายมือเหมือนกันนะผัดทั้งแคว้นใต้แคว้นของพวกจิวจิวแคว้นวูเหมือนกันนะแคว้นวูแคว้นเว่ยอะไรมาผัดหมดแล้วอ่ะ เอาล่ะอาหารเราพอแล้วครับผมนะฮะเดี๋ยวเราจะไป บุกเลยเดี๋ยวเอาทหารไปเพิ่มอีกติดหนึ่งแล้วกันนะครับเอาเป็นนี่เลย ป๊าบอีก6คนแล้วกันเอาเป็นไนท์มา เยี่ยมไป โอเคครับผม ไปฉางอันกันมุ่งหน้ากลับไปกลับมาอยู่นั่นแหละเรานะฮะ เรามุ่งหน้ากลับไปกลับมาเสร็จนะครับเดี๋ยวถ้าเราพอมีเวลาเหลือเนี่ยเดี๋ยวเราจะโจมตีด่านควินฉุนกันอีกทีหนึ่งนะครับด่านควินฉุนนี่กองทัพของเราเคยไปแพ้เตียวเซียนกับลิโบมาแล้วนะครับผมกองทัพเราสู้ไม่ได้นะฮะหมายถึงผมไปกันประมาณ4กองมั้งตอนนั้นมีผมนะครับแล้วก็มีภรรยาผมคนนึง อ้าว กำลังใจปาร์ตี้ไม่มีทหารหนีหมดเลยอ่ะ เอาเราปล่อยให้กำลังใจปาร์ตี้มันหมดได้ไง โอ้โหจบแล้วทหารจะหนีไปเรื่อยๆแล้วครับผม คือเราต้องทำสงครามบ่อยๆอ่ะเดี๋ยวผมดูขอเช็คค่าปาร์ตี้ก่อนปาร์ตี้เรามี22เองเหรอเนี่ย เอ็ดเค ทำไมมันน้อยอย่างวะ party size ลบอย่างเยอะอะ แค่เรา กำลังใจปาร์ตี้ โคตรน้อยเลยครับ เหมือนทหารไม่เชื่อใจในแม่ทัพแล้วอ่ะประมาณนั้น นี่140ใช่ไหม เราบุกเมืองโหดด้วยแหละมันก็เลยเป็นอย่างนั้น ด่านเนี้ยมันด่านโหดมากนะครับผม นี่โอ้โหนี่หนักเลยนี่ หนักเลยหนักเลยตอนคืนอีกแล้ว ไม่เป็นไร400นี่ต้องจัดให้ได้ไป เอาละ126ชั่วโมงใช่ไหมเฮ้ยมีแม่ทัพมา88ว่ะต้องบวก อ้าวกงซุนชะซ่านมาครับผม มาเจอหน่อยท่านกงซุน ลุย เดี๋ยวเอ้าต้องการ duel ได้เลย เขาจะ duel กับผมครับนี่ฮะ เอาละเอาละ เราจะ duel กับท่านกงซุน กันนะครับ นี่มาเลย duel จะเริ่มใน3 2 1ปั๊บมาใครจะไป ข้าเองแม่ทัพหยอง ออกมาเลยไหนไหนไหน โอ้ยอย่างนี้ต้องอย่างนี้เด้ เจ็บไปดิเจ็บไปดิมา duel กันหน่อยดวล เห็นม้าเข้าไหมล่ะเห็นตัวเข้าเปล่าม้าไฟเหรอม้าไฟเหรอม้าไฟเหรอ อึดอยู่เนี่ยระดับแม่ทัพแม่งอึดอยู่แล้วครับผม มา โอเค อย่างนี้ต้องโดนจิ้มนะฮะต้องโดนเราจิ้มหน่อยแต่ขอชาร์จก่อนขอชาร์จก่อนแล้วเราจะไปจิ้ม มาจิ้มจิ้มจิ้ม ไม่โดนจิ้มไม่โดนจิ้มไม่โดน โอ้โหศึกครั้งนี้จะเห็นว่าสองกองทัพนี่เตรียมพร้อมแล้วนะฮะ ในการทำศึก แม่ทัพเหรอ ไอ้นี่หมาจะไปไหนจะไปไหน เฮ้ย โดนม้าว่ะม้าแม่งอึดเหมือนกันนะเนี่ย อึดกว่าคนอีกว่า โอ้โหอาวุธสวยเนี่ยเคียวพิฆาตปะเนี่ย กันได้ว่ะ โอเค เฮ้ย ไอ้กงซุนซาน โอ้ย หมาจะตายแล้วเนี่ย หมาของแม่ทัพอ้ว โอ้โหหมาเลี้ยวเปื่อยค่ะ โคตรอึด มึงจะอึดไปไหนเนี่ย โอ้โหอึดสัตว์ ดูมันความอึดของมันเนี่ยครับ นี่ระดับแม่ทัพครับผมมันจะเป็นอย่างเงี้ย ไม่ยอมให้ด่านตัวเองพังง่ายๆใช่ไหม โดดฟันตายโอเค เย้ทหารมันเสียขวัญเนี่ยผมโดนหอกจิ้มแล้วเนี่ย อ้ว มาดิทหารธรรมดาไม่เท่าไหร่หรอกครับผมแต่พวกแม่ทัพเนี่ยแม่งเก่งดูเลือดผมดิ ดูเลือดผมดิ อุ้ยหลุมนี่ว่ะ หลุมเหรอเอ้ามึงโห heavy cavalry ปะเนี่ย นั่นแหละนั่นแหละมา มีใครบวกไหม แม่ทัพนะโว้ย นั่นแหละฮึบ ข้านี่เหนื่อยเลย อ่ะเรายังชนะอยู่นะครับขอยืมม้าหน่อยเอาม้าหนีเลย อย่า มันหนีครับผมมันหนีครับผม ทหารเราเก่งกว่าเยอะโดนฟันไอ้จิ้มล้มไปดิ เอ้ยแม่งกันได้ ขึ้นมา ไล่ตะกรวดมา ดูเลือดด้วยดูเลือดด้วย ขอจิ้มหน่อย ซึบเรียบร้อยไปหนึ่งนะฮะ แม่ทัพมาเองเลยชนะ โอ้ยจะตายแล้วนี่หว่าแม่ทัพกู โอ้โหลุยห้าวเกินเนี่ยผมเราจะตายแทนพวกทหารแล้วเนี่ย หนีเหรอ หนีเหรอ มันจะหนีครับผมตอนนี้ ถ้าแม่ทัพมันตายเนี่ยส่วนใหญ่แล้วทหารจะหนีนะครับเพราะว่าแบบหมดกำลังใจที่สู้แล้วครับผม ไม่มีกำลังใจนะฮะแต่ทหารผมยังไม่สู้ก็ไม่มีกำลังใจแล้วอ่ะ ถ้าเราไม่มีกำลังใจเนี่ยทหารเวลาเราไป battle เนี่ยมันจะออกมาน้อยมาก ตายซะ ตรงนี้เอ้าหมดไปแล้วตายไปแล้วเรียบร้อยหมดหรือยัง ฝั่งนู้นเป็นไง ไล่ฆ่ามันหน่อยดีกว่า เย้ ฟัน เรียบร้อยหมดนะครับผมเหลือตัวเดียวเหรอ เย้ชนะครับผมขอให้จับมันได้ขอให้จับมันได้เราจะได้ลดแม่ทัพในการต่อสู้ลงไปเรื่อยๆจับได้หรือเปล่า โอ้โหเหลือ23คนสุดท้ายครับผม ไม่บุกเลยเย้ ไล่ครับผมเต็มตัว อะไรเนี่ยนี่ลิงชิงรีบอ่ะ เอาละตอนนี้ทหารม้านี่วิ่งแหลมมาก่อนแล้วนะฮะเอาชนต้นไม้อีกเวน จิมมัง ล่วงล่วง ล่วงนะครับนี่อีกหน่อยนึงขออีกหน่อย ชาดา นี่ สองตัวรวดแล้ว เนี่ยอุ้ยม้าโดนปัก <laughs> ม้าโดนไอ้นี่หอกปักเฉยเลยครับ ชา นั่นแหละนั่นแหละ โอเค เราวิ่งจิ้มได้ดีมากครับผมวิ่งจิ้มนะฮะจังหวะนี้ต้องวิ่งจิ้ม นึกถึงสมัยก่อนที่ยังเล่นไม่เป็นนะฮะเดินล่อนมั่วไม่รู้ไปไหนตอนไหนสำรวจแมปไปเรื่อยนะครับคุยกับใครไม่รู้นะครับก็ชวนไปไหนก็ไปครับสู้คนไปเรื่อยไปท้าสู้ยันแม่ทัพ <laughs> โอ้โหโคตรใจอะสมัยก่อนเนี่ยสมัยที่ยังเล่นไม่เป็น ไปท้าสู้กับแม่ทัพเฉยครับจริงๆมันต้องสู้กับโจรก่อนใช่ไหมในช่วงแรกๆเราไปท้าสู้แม่ทัพเลยครับผม โหไม่ถึงมอดอื่นนะไม่ใช่มอดนี้นะ อันนี้มอดนี้เล่นเป็นแล้วก็เลยมาเล่นนะ โอเค ตายหมดหรือยัง มันเลย2ตัวสุดท้ายครับผม ไปไปไปไล่มัน เอาละ1ตัวแล้วมันจะหนีออกจากสนามรบไม่ได้นะเว้ยอย่าปล่อยให้มันหนีออกไป อ่ะโอเคดีมากมันหนีไม่ได้ครับ1ตัวนี่ฮะ หยางเลยหยางเลยแม่ทัพหยางของเราชื่อว่าแม่ทัพหยางนะฮะโอ้ศัตรูหนีไม่ได้ครับผมนะฮะ โอ้ทหารเราตายไป1คนนะครับ อ่ะไม่เป็นไร เราได้กำลังใจปาร์ตี้เพิ่มมาแล้วครับผมอย่างน้อยนะฮะ โอเคเรามาโจมตีด่านไทซานต่อดีกว่านะครับ รู้สึกเหนื่อยเลย มี่โอ้ไม่ช่วยแล้วฟาร์มเฟิร์มไม่เอาแล้ว ถ้ามันส่งทหารไปช่วยแทนก็น่าจะได้นี่มันส่งไปไม่ได้ เอาละเราโจมตีด่านไทซานกันกำลังใจปาร์ตี้เราน่าจะมาแล้วนะครับเราไม่กลัวแล้วว่าจะไม่ได้อ้าว เมืองเชียงเบนโพตรงนี้โดนยึดแล้วครับผม นี่ไงโดนคนเมื่อกี้หรือเปล่าวิ่งกลับมาเนี่ย ว่ะโอ้โหเสียเหลียงใกล้ถึงข่าวพินาศแล้วนะครับ เอาละมาเป็นศัตรูกับเราเฉยเลยนะฮะทีแรกก็เป็นพันธมิตรกับเราร่วมกันโจมตีโจโฉนะฮะสักพักหนึ่งนะฮะแม่งมาบุกเฉยอะงงเลย เอาคนอูจัดปาร์ตี้อีกแล้วส่งจดหมายมาเชิญไม่ไปครับผม ขอบุกตรงนี้ก่อน จะได้อยู่แล้ว อีกนิดเดียว จะเห็นว่าค่า training เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วนะฮะ <laughs> ศัตรูตอนนี้อยู่ที่ชางเบนโพเยอะมากครับผมนี่โหผมเสียอะไรบ้างวะเนี่ย เงินทั้งหมดผมได้มันทั้งหมดแล้วรวม 3,000 นะครับ ถือว่าน้อยนะ ถือว่าน้อยมากเลยครับผม จริงๆแล้วผมเคยได้เยอะกว่านี้อีกนะครับ เพราะตอนนั้นไอ้ช่วงที่ยังไม่มีสงครามเนี่ยเราจะได้เยอะมากเลย ไอ้ละเวลาไอ้ช่วงที่อ้าวคุณอูต้องการให้ทหารเราไปจอถึง32คนด้วยกันแต่ผมจะไม่ไปครับ อะไรเนี่ย You are ready store shout last for 26 day ไว้ รอไปเลยรอไปเลย รออีกสักแป๊บหนึ่งนะครับไม่รู้จะได้หรอถ้าไม่ได้นี่ผมคิดว่าถ้ามันมาอีกผมก็คงจะต้องพักการโจมตีด่านนี้ไปนะฮะแล้วก็จะไปโจมตีที่อื่นแทน เอาละ เพราะว่าผมคิดว่าการโจมตีเมืองน่าจะง่ายกว่าโจมตีด่านนะ อีก7ชั่วโมงเท่านั้นครับผม เสร็จแล้วอีก7ชั่วโมงมันถามผมว่าแน่ใจไหมเพราะทหารผมน้อยกว่าเมืองนี้มากครับผม แต่ถ้าเราได้ด่านนี้ก็ถือว่าโคตรโชคดีเลยครับ quest แม่ทัพกวนอู fail ไปแล้ว เตรียมตัวให้พร้อมทหารเตรียมตัวให้พร้อม มาแล้วลุย ตามแม่ทัพมา ตามแม่ทัพมาเถอะอ้าวเวนนะครับจินเหลินมึงใจเย็นๆหน่อยนะ อู้โอ้โหร้องอู้เลยอ่ะ โอ้โหฝ่ายศัตรูเองก็ใช้ย่อยเนี่ย อ้าวเชียวลินนี่ <laughs> ก็จุกระจายศัตรูฝ่ายเสียเหลียงชอบใช้เจวลินมากกว่าธนูนะครับเวนเนี่ยผมเป่าสร้างเหนียงตายไปแล้วฮะ ข้างบนตายแล้วเจนเหลือนตายแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวผมก็จะตายตามปะเนี่ย เราเกินตัวไปปะเนี่ย โอ้เดี๋ยว เสียงดังเกิน นั่นแหละ คายพวกที่มันโจมตีพวกนี้ก่อนดีกว่า ผมชอบ ทวนแห่งริโบมากครับผมไปได้มาตอนนั้นเอาขายของได้รวมเงินเป็นหมื่นๆเลยฮะ ประมาณ 13,000 กว่าบาทนะผมว่าจำไม่ได้แล้วลืมแล้วนานตั้งแต่ part แรกๆเลยอ่ะ นั่นแหละโอเคหมดไหมหมดไหม เรียบร้อยครับผมไปแล้วครับผม1ชุดนะฮะนี่มึง heavy เหรอเย้ ตามเข้ามาแม่ทัพข้าเองเรียบร้อยครับผมเนี่ยตายหมดไปแล้ว1จุดเนี่ยเอ้ยข้างบนมาครับผมแต่ทหารเราเป็นระดับที่โหดมากผมเลยไม่ค่อยกลัวเท่าไหร่นะฮะ ข้าจะไปฆ่ามันเอง ป้องกันพื้นที่ข้างล่างเอาไว้ทหาร โหป้อมนี่ก็ซับซ้อนเหลือเกินนะครับ ด่านนี่เป็นนี่คือด่านที่เราจะต้องโจมตีไปให้ได้ ในวันนี้ มีทหารแคว้นเราหลงมาด้วยเนี่ย ดีมากนะครับฆ่าได้อย่างเยอะแล้ว ยังว่าอุ้ยโอ้โหหอกเปลวมันนี่เฉย เย้ โดดฟันเย้ นั่นแหละ โอเค ชุดใหม่มาอีกแล้วเราต้องไปโจมตีชุดใหม่มัน มา โอ้ ยืนตรงนี้เนี่ยตำแหน่งดี แม่ทัพเรากลับมาแล้วเอากำลังใจปาร์ตี้กูกลับคืนมา โหพลธนูโคตรเยอะเลย แต่พวกนี้ทีเดียวก็ตายแล้วครับผมเพราะว่ามันเป็นบางๆเลย แต่มันอันตรายเพราะว่าเราต้องเข้าไปใกล้ๆมันนี่แหละ มันอันตรายมากฟันไม่โดนเลยใช่ไหม นั่นแหละ หมดหรือยัง400เนี่ยหมดหรือยังโหแม่งค่า อะไรนะ เขาอะไรนะเฮฟวี่ของเราไปเลยอ่ะโคตรโหดอ่ะแค่ชาวนาธรรมดา ยืนหนวดเฟิร์มอยู่นั่นแหละ เย้ ชนะเว้ย รู้สึกเหนื่อยเอาละเราฆ่ามันไป147ตัวด้วยกันนะครับมันเรียบร้อย เฮ้ยไหนต้อง400ตัวไม่ใช่เหรอ แต่สกอร์รวมเราฆ่ามันเยอะไง ลิหลิงเฉ หมาเหวินลู่ด้วยป่ะน่ะไม่ใช่หมาเหลียงครับผมหมาเหลียงนี่ผมได้มาตั้งแต่คลิปแรกเลยครับคลิปแรกนะครับ ดีมากโอ้โห ช่วยได้เยอะนี่เอาทหารที่สูญเสียไปคืนมา นี่ครับเอาเป็นออสแมนวอเตอร์เลนเอามาเออร์บันไม่เอาครับผม คาวาลี่ไอ้วอเตอร์เลนโอ้ยเต็มแล้วใช่ไหม เอาทหารที่มันโหดๆมาก่อนนะผมไฮเลตบงไฮเลตเบสนะครับ เอาเป็นอะไรที่เราพอหาได้ก็ไม่ต้องเอาก็ได้ครับผมเอาที่มันหายากๆก็เอามา เพราะว่าเป็นทหารที่เก่งกว่าแน่นอนนะครับ แต่ผมว่ามันก็ ช่างมันเถอะมันเอามาไม่พอแล้วคนเราเต็มแล้ว เย้โอเค request ให้ตัวเองไปครับผมนี่ โอเค รู้สึกเพลียเลยนะฮะมาบุกเลยว่ะมาเอาคืนเลยอ่ะยัดแค่ แล้วมันมีใครมาบ้างเนี่ยเฮ้ย ชุนยู แล้วก็ โอ้โหโอ้โหมาเป็นก๋วยเตี๋ยวเลยทีนี้ครับ เอาละงั้นเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ใน part หน้าแล้วกันนะครับดูว่าผมจะป้องกันเมืองนี้หรือเปล่านะครับเพราะว่ามันมาขนาดนี้รวมกันเป็น141ตัวเนี่ยโอเค โคตรเยอะเลยแต่ผมว่าไอฝ่ายบุกมันได้เป็นฝ่ายเสียเปรียบเพราะว่าอาวุธเราเองก็ใช้ได้นะ โอเคงั้นเดี๋ยว part หน้ามาดูกันว่าผมจะเป็นยังไงนะครับแล้วเดี๋ยวถ้าเรา ป้องกันการโจมตีของมันได้หรือมันไม่บุกมาเนี่ยผมก็จะโจมตีด่านควินเลยแล้วกันนะครับแล้วก็จะไล่ไปเรื่อยๆนะครับ เอาให้แคว้นสีเหลืองมันจบๆกันไปนะฮะเราจะได้ไม่ต้องเป็นห่วงทางเหนือทีนะครับ โอเคพอเราโจมตีแคว้นสีเหลืองเสร็จปุ๊บผมว่าศึกที่น่ากลัวของเราน่าจะเป็นแคว้นเล่าเปียวกับแคว้นเหอเป่ยเนี่ยเพราะว่าแคว้นทางใต้ของแคว้นพวกจิวยี่จิวไทอะไรพวกนี้มันไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับ อ่ะโอเคงั้นเราเจอกันใหม่ part หน้าแล้วกัน part นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผิดพลาดตรงไหนก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมโอเควันนี้ลาไปแล้วบ๊ายบายบาย